ขอบคุณพระเจ้าเมื่อ4 ปีที่แล้วผมอยู่ในเรือนจำผมเป็นคนคนหนึ่งที่สิ้นหวัง ตายเหมือนลาซารัสเนี่ยครับ แต่โดยความเชื่อ ที่ส่งผ่านพี่สาวผมก่อนมาถึงผมทำให้ผมได้รู้จักองค์พระเยซูคริสต์และทำให้ชีวิตผมเริ่มเปลี่ยน หัวข้อการแบ่งปันในวันนี้ผมใช้คำว่าหัวข้อของคือพระเจ้าผู้ชุบชีวิตเพราะชีวิตผมตายในด้านฝ่ายวิญญาณไปแล้วพี่สาวผมก็เหมือนมาธาครับ เหมือนมาธาอยากให้น้องฟื้นขึ้นมา ผมไม่รู้ว่า มีใครกำลังสิ้นหวังอยู่หรือเปล่า มีใครกำลังหมดหวังอยู่หรือเปล่า ผมเคยผ่านชีวิตสิ้นหวังมาแบบถึงขีดสุดไม่รู้ว่าเช้าวันรุ่งขึ้นเราจะเป็นหรือเราจะตาย ผมใช้เวลาอยู่ในเรือนจำตั้งแต่อายุ16 ปีเข้าเข้าออกออกจนครั้งล่าสุดเนี่ย ผมถูกศาลตัดสินถึง8 ปีกว่าและผมคิดว่าโอ้เรือนจำชีวิตนี้8 ปีกว่า เราคงไม่สามารถเป็นผู้เป็นคนได้แล้ว เพราะในเรือนจำไม่มีนะครับไม่มีในเรือนจำที่จะมาสอนให้เราเป็นคนดีไม่มีนะครับ มีสอนให้เราทำตัวให้แย่ลงแย่ลง เพื่อเราจะสามารถอยู่รอดได้ในสังคมของอีกโลกหนึ่ง วันนี้ผมจะพูดถึง การช่วยเหลือของพระเจ้าอีกแง่มุมชีวิตอีกด้านหนึ่งที่พระเจ้ายังทรงเห็นคุณค่า กลัวคนในเรือนจำไหมครับ กลัวไหมครับ ผมมีเพื่อนสักเต็มหน้าเลยนะครับ ไม่มีชิ้นดีเลย กลัวไหมครับ มีสังคมคริสเตียนเท่านั้นครับ ที่จะให้โอกาสคนอย่างพวกเรา ผมเคยเข้าเรือนจำใช่ไหมครับแล้วก็จะเจอพี่น้องมากมายแล้วผมก็ถามนักโทษทั้งสองคนอีกคนหนึ่งคดีฆ่าใช่ไหมอีกคนหนึ่งก็เป็นคดีลักทรัพย์ธรรมดาผมถามว่าพี่ครับพี่อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วครับในเรือนจำรู้สึกจะเป็นเรือนจำคลองเปรมเขาบอกว่าหลายปีละ 4-5 ปีละงั้นผมขอถามนะครับพี่ถ้าเกิดพี่คนนี้ที่โดนคดีฆ่าเนี่ยพ้นโทษออกไปเนี่ยไปหาพี่แล้วขอทำงาน ผมอยากกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วครับพี่ยินดีรับไหมครับ คำตอบคือ คนในเรือนจำด้วยกันนะครับ ส่ายหัวครับผมเพราะว่า เขาไม่ไว้วางใจเขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ผมไม่รู้ว่าสังคมไทยณวันนี้จะมี การช่วยเหลือมากมายสักแค่ไหนผมไม่รู้แต่ส่วนตัวผมมีแต่พี่น้องคริสเตียนเท่านั้นที่ช่วยเหลือผมผมจำได้วันที่พี่สาวกับพี่แจ๋เป็นคนขับรถและรับผมมา รับผมพ้นโทษมารับมาพี่สาวให้ของขวัญสิ่งแรกผมคือพระคัมภีร์ ผมรับพระคัมภีร์มาแล้วพี่สาวผมก็พูดว่าโลต้า พี่มองเห็นว่าโลต้าเนี่ยอนาคตเนี่ยจะเป็นคนช่วยเหลือคน ผมตอบทันควันเลย พี่ครับผมยังเอาตัวไม่รอดเลย ผมจะไปช่วยเหลือใครเขาได้ จากวันนั้นถึงวันนี้ทำให้ผมเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ความเชื่อผมเริ่มจากพระเจ้าเพียงจุด เล็กๆเวลาเราสิ้นหวังเราสามารถเปิดใจได้เราเปิดใจได้ง่ายมากเลยชั่วโมงนั้นอะไรก็ได้ถ้าสามารถเปลี่ยนชีวิตผมได้ผมยอม แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็น่ารักส่งพี่สาวมาพูดเรื่องราวพระองค์กับผม ผมขออนุญาตแล้วกันนะครับ อ่านข้อพระคำ ที่เราอ่านไปบทยอห์นบทที่11ใช่ไหมครับแต่ผมขออ่านข้อ40เพียงข้อเดียว พระเยซูตรัสกับนางว่าเราบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือว่า ถ้าเธอเชื่อ เธอก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า วันนี้ผมเริ่มต้นจากความเชื่อเริ่มเชื่อพอเชื่อเสร็จพระเจ้าทำบางสิ่งบางอย่างกับผมมันทำให้ผมวางใจได้ตอนแรกมาบอกผมว่าโลต้าลางวางใจพระเจ้าสิอย่าเป็นคนดีวางใจพระเจ้าสิมันพูดอะง่าย แต่มันทำไม่ได้ แต่พอเราเริ่มเชื่อเริ่มมีประสบการณ์กับพระเจ้าเริ่มแสวงหา พอเรามีประสบการณ์กับพระเจ้ามันทำให้เรากล้าวางใจ กล้าวางใจผมเริ่มวางใจวางใจพระเจ้าเริ่มใช้ผมวันนี้ผมสามารถเป็นนพรในการเข้าไปสู่เรือนจำต่างๆไปบอกถึงความรอดบอกถึงชีวิตได้ให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงได้พระเจ้าช่วยเหลือพวกคุณได้พระเจ้ารักคุณเพราะ ในพระคัมภีร์พระเจ้าบอกว่าชีวิตของคนมีค่าเท่ากันคนในเรือนจำก็มีกำแพง จริงไหมเนี่ยเข้ามาเนี่ย มันจริงไหมที่คุณจะมาช่วยเหลือพวกเรา คุณเข้ามาหลอกไหม หรือคุณเข้ามาทำอะไรเขามีกำแพงเหมือนกันเพราะเขาถูกหล่อหลอมอยู่ตลอดเวลาว่าเขาไม่มีค่าไม่มีคุณค่าในชีวิตผมเข้าไปบอกว่าพระเจ้ามองเห็นคุณมีคุณค่าแล้วเวลาผมพูดกับเขาเขาค่อนข้างจะเปิดใจเพราะ ผมเคยเป็นคนในเรือนจำ